สิบโมงเช้ากว่าๆค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นอีกที่หนึ่ง
อยู่ละแวกที่พักเนี่ยค่ะ เพราะว่าพวกแนนพักอยู่ใจกลางเมืองนะคะ
ตึกนี้สวยจังเลยค่ะ
ใจกลางเมืองก็คือกว้างนะคะทุกคน เหมือนกรุงเทพ เมืองหลวงของเกาะมายอร์กานะคะ ชื่อว่าพามาเดมายอร์กาค่ะ ที่ประเทศสเปน เป็นแหล่งศูนย์รวมนักท่องเที่ยวอีกเช่นเคยค่ะทุกคน เป็นร้านตรอกซอกซอยเล็กๆๆๆค่ะ ตรงนี้ขายของมีเสน่ห์อีกมากเลยเช่นเคยค่ะ
ศูนย์รวมเครื่องเทศแล้วก็ไส้กรอกค่ะ
จุดมุ่งหมายตอนนี้ก็คือจะไปที่ร้านซาร่าอีกแล้วค่ะทุกคน เมื่อวันก่อนไปก็คือผิดหวังค่ะ ร้านเล็ก วันนี้เราจะไปช็อปใหญ่ของเขาเลย ดูความมีเสน่ห์ของเขา มองทะลุซอยเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นยอดเจดีย์ยอดตึกยอดโบสถ์ก็คือสวยนะคะ แนนจะพักที่นี่แค่สามคืนนะคะ จบจากทริปนี้แล้วก็กลับบ้านค่ะ กลับกรุงเทพเหมือนเดิม เดินตรงมาเรื่อยๆ จะมาเจอถนนเมนหลักของเขาเลยนะคะ แหล่งช้อปปิ้งก็คือแบรนด์เนมค่ะ แล้วตรงนี้เขาก็อยู่ติดกับโบสถ์ใหญ่ๆที่ขึ้นชื่อของที่นี่ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูนะคะ ถึงแล้วค่ะ ช็อปใหญ่ซาร่าคืออลังการค่ะทุกคน ของผู้หญิงเฉพาะผู้หญิงมีสองชั้นเลยนะคะจากซาร่าก็มองเห็นโบสถ์แล้วค่ะ ฝั่งหนึ่งเป็นโบสถ์อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทะเลนะคะ แล้วก็จะมีท่าเรือใหญ่ด้วยอยู่ตรงนั้น บริเวณด้านรอบนอกโบสถ์ค่ะ ก็จะขายพวกบรรดา art art อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ paint รูปแบบว่า ห้า minute ห้า นาทีได้ค่ะ แบบนี้รูปภาพที่เสมือนจริงค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนิดๆแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องมาออกันก็ว่าได้นะคะ
อยู่ที่โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดมากๆของอ่ามายอร์กาแล้วค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
เดินมาตรงนี้เห็นมีนักดนตรีเล่นค่ะ แล้วมองวิวโบสถ์สวยๆ ก็สั่งกาแฟมาจิบกัน แล้วก็เดินต่อค่ะ
เดินต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือ
ท่าเรือตรงนี้จะใหญ่มากๆเลยนะคะ เรือครูซหรือว่าเรือสำราญก็จะมาจอดให้นักท่องเที่ยวลงแบบว่า day pass ค่ะ แล้วก็กลางคืนก็กลับขึ้นไปนอนบนเรือต่อ หนึ่งวันที่นี่เขาก็จะซื้อทัวร์ค่ะ ไปหลายๆที่บนเกาะมายอร์กานี่แหละมีรถเนี่ยค่ะ รถมารอรับ นี่ท่าเรือเนี่ยไม่ได้ไปด้านหน้านะคะ เดินแค่ด้านหลัง แล้วก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคน นี่คือขนมร้านขึ้น ชื่อของที่นี่นะคะ
Last time what we had.
แต่แนนก็ไม่ได้ชิมค่ะ เกือบบ่ายสามแล้วค่ะ เดินกลับที่พักก็แวะทาน แนนได้น้ำส้มแล้วก็ปาเกตค่ะ จะเป็นทูน่านะคะวันนี้ ร้านเล็กๆอยู่หัวมุมบรรยากาศดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แนนจะไปตลาดอาหารทะเลที่คลิปก่อนหน้านั้นแนนไปแล้วเขาวายแล้ว พรุ่งนี้จะพาไปดูแบบจัดเต็มรอดูนะคะ